ใครมีกระสุนลูกซองไหมผมขอหน่อยดิ
นี่นี่เอากับพี่เลย
เราเต้นได้ด้วย
พี่พี่ drop ไปเลย
เนี่ยสิบห้านัด อยู่พื้น
พี่ไม่ต้องละได้ละ
แม่งเท่เกินรถแม่งเจ็ดแปดคันไอ้สัส
ไอ้หลังไอ้หลังเจอท่านี้ไปพี่ถ้าทำเสียงอะแม่งหัวเราะกากอะ
โคตรฮาวะ รถเยอะจริง พี่อยากรู้ไอ้พวกที่มันมาเห็นมันจะเป็นไงวะไอ้ มันจะคิดว่าเราโป๊ป่ะวะ
ไอพี่มีคนมาคนมามีคนมามีคนมาตรงผมเลย
ไหน ไหน
ตัวมาเพียโดส่องไปส่องไปข้างหน้าวิ่งมาตัวหนึ่ง
ไหนอะที่ไหน
ขับรถไล่เลยดิ
ทิศ เอ็น ดับเบิลยู
เอ็นดับเบิลยู
ไกลไหม
เดินเดินมาก็มาแล้วมั้งเนี่ย
เอารอยิง
เมื่อกี้เห็นอยู่
รอยิง มันไม่กล้าเข้าแล้ว เอา ทำไงวะรถ
พักหนึ่งผมยืนอยู่สนายยิงตาย
มันมาขอเป็น friendly หรือเปล่า
ทำไงวะรถอะ เอารถกับเอาเดี๋ยว รถเยอะจัง อู้
โอ๊ยโอ๊ยเกือบตายแล้ว
อ้าวมันตายเฉยเลยวะพี่
อ้าวแลมโบยิงตายแล้ว
โบยิงตาย
อะไรวะ
แลมโบโหดแต่ว่า
ทำไมต้องเป็นคนรับกรรมโดนลูกกระสุนแทน
เอาเพื่อนเราตายเหรอ
ตายตายคนนึงตายไปนานแล้ว
กรรม
ไปยัง
เดี๋ยว เอาเอารถ
ไปรถคันเดียวกันดีกว่าไปหลายคัน
เอาเอาไปสองคัน
ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยพี่แม่งตายแม่งเลือดไหลตาย
เอาไปสองคัน
ถึงเวลาทำลายรถเอ้ยอุ๊ย
เอารถอย่าวิ่งตัดหน้ารถดิ
เกือบตาย
นอกนั้นระเบิดเอารวมกันระเบิดเลย ถอยไปรวมๆกันอะระเบิดเลย
ฮัลโหลใครที่โยผมอะให้ผมขี่ดีกว่าไหมผมยิงไม่แม่น
ไหนครับ ตรงไหนตรงไหนจะทำลายมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมโยนระเบิดไป
ลงเลยลง
ไม่คันนั้นเหลืออะไรหนีหนีเอาเอาคันนั้นหนี
ผมยิงไม่แม่นคุณลงมาดีกว่าคุณยิงให้ผมดีกว่า
ไอ้ที่รวมไม่จะเอารถระเบิดเอารถหนีแลมโบ
ผู้หญิงอะคนผู้หญิงอะลงมาดิเดี๋ยวผมขับให้ผมยิงไม่แม่น
โอเคยัง